လာလေလာလေดบวกนักนพบกติโกอะเดมุปากิปิโคนาสราสมาติสโกดอโพดจาลีซิบลูดบวกควาเดละปอทวยอะละตักซอดอตัปแปททีนอภาเนหลอเอเฮตบ้าสาออนนันดิบาระนีดอควซาคีดอบัวกอตับละอุมีลุมาอเวด้าตักซอดเลมติโคนอดบวกเวละเฟซบุ๊กเลมติโชดออนไลน์ป้าโลเวด้าตักซอดดิซอเยเตมกอตคริตบ้ากาเลกอโคแพทองทายโจกอโคกตโตสโกตาระฮุเซน ดอชารอเวด้าสืมดอามีแต่ก็เดมาสเกเกี่ยเคอนในแตเวได้อาตาอุดคอดก็ป่าดีว่ตาเกดินเนี่ยขทีเน่ยเกท่อตาปอถวยท่อตาคีเหรอบอกกอลเทคนัทพงเลพีเพิร์สอาพาร์ต้อาโคตรแล้วเอาเวเมเวด้ากว่านอรเตอร์แล้วก็จ้เตุ้ลเอาเมเวด้าออปโเซชันอันวแต่กปาฝ่ายค้านจะเตโกเวด้านอะววลาอาเมีสมอดอ คือเวลาปดเลยมาราเมเตบ้าตาสูก็มาสิพะดอกกระต้อเรลยบลอดดูดอกกระดูนัเปิดวาที่พกเบอกก็บรรษัทเวตาเลยหลอลูหลบเลยออก็ีออลัดที่กอกรุชีสิพะเอาเว้าเนเม่ออฟเซกเส็จอามูดันเลอเฮนนัทพงศ์เกนตานะเนาะแต่ชีคอซครลาคิโตคิชิเยลุยนาเรอเป็นยาชีปาลเาหมอกกอดิลออคใในยนารรลุิเต เนบราตนารีบปาละกวนเนาะดอเทงเอสีเวดาดิอีแพทองทาเออนอกก็กูแพกะทาเออจี้ละกุยลนละลอนละลาดอปัตตุกุตาปะตะปราสาโทคุเธอเวลาซอเนจันแลเนดิโซลุนกดอสดดึกกุกะตาจูตากะหมอนะเมเมวินดาเดโมคราซีโอเมโอลนสะปูดอลนที่ปูกะบุญคนนูปูเมโอดิเน ป้าเราคุยในร้อนในร่าดอกคือทะเลลกเราก็ยืนรอดบ้ามต่ดิลตากตาโกรเลนกกตัได้หุนเซนล้วอเมริกาบดีออาก็โคเดฮุมนเนตเนี่ยการตดวเด้หุนเซนเนก็เราด้เพดดพดดอนปาเวดาสมุดดลเกอรทีเกก็อุดมดาเลกดอเดทีกอเน่เนเซลโอตกปาขอเดินนาแกตาทอดุทอดาอัตาชมมดเนี่ยตาชมมุดจะดีสอบบ้า อากที่นบ้านมาตาดูแลเลื่เนี่ยให้เราตาสู้ตากรรมเราสมุดดกระแรกเลยบ้าขอะไรทิชก็อเชอนุยกอริเลคแคมบเดียเยโยอาก็เชอเลยตาบ้ากีู้หลอสันเนี่เฮเราเลิมุดดอืปเนี่ยฮซวสกมอาว้สิเนมาปไว้ได้เกยสิพ่ะเดี๋ช็อันี่เวแคมบเดียสิพ่ะบ้าชาตนาเกตุเรืเนีแหลกรตตาเดีหุ่นเซตบลอกนี่เกเลยคลิปจะใครป้าพลาทอไวได้สิ ดอกที่พวกเขโพที่ไว้ด้นาะอาขมือนแม่คลีดอนใาตากตะเนี่ยตดิีสอนสาตาชกมบาอานเนกว่าก็จะเดตู้รอไว้แต่เนี่ยบ่าเนี่ยไม่มคูหน้าดีนี่แม่งาจะมีล็อกขี้มีแม่งงานกวยกว่จล็อกขี้กว่าชิบยังกไว้ได้ดูไวได้เลยท่าน ทนัทบงอ p n อัโคตกับตู้เวทนี่บัตรกว่ากอเจ้เจดอดุญงาดอกคนัสิบว่าแล้วสุ่แล้วสิต้อโอเคบะางแตลุลน้ะโอเคเราตั้สอด์ขายตั้ะสอดขายทงนัทงหนอ o p p o i t i นอัโคตกัเนี่ยป่พลาาตากเนี่ยคู่จีดอตเดอสืเกกตัสงตกออะาสืเมืคูเกวกตัสงต่ก่อนอ่ะตตอกมอะกวันมบา อ่คืออันมือว่าชาตินาเกดิโมแครซิกเกดดัลลารคดอกกว่าเลือบล็อตด้อ่กรุล้วไม่พักคีสิว่าในตักขวยตายอย่าเลยก็หลบไปเรอก็ขอดูษารื่องว่าฝนอูลยว่าเพื่อนี่ดอโลลุยนี่ยข้เนี่ยก็เลยกสารื่อนี่ด้วยเนาะแหลกว่าจะก er. er? ่อเยอะเจ้าที่น้องตักซอดตักไปที่นครัตักแต่จะมีเนี่ย นัตพงศ์เนี่ยเตเวดาสาธิเวดาเลนก็คู่แผดทองคาเนี่ยโอ้โหตากเป็นโยกวาโซเลอเกเรเกลมบัสเซวิตากวตาเคลเลคบอดียเดโยกอาชอกาเกเกกได้เวดิศอัลลอฮ์ลมุตาคือโดอติดอตโกดอเคบอดียาดิอลอฮ์ดิศอดอติดอตโกดอก็ไปยอเตเวดาเนาะงอ่ามอสุดสุดท้อ อาทอตาสิตากระตกระดึอาทตาโกตะเข็กิเบนตตอรมีมาเลอ่ะอเตวะตาขีมีดมีเนตากระโสกตาแลกับคือแกลหาท่อหลตาบ้ากิกูหที่ขีเบกอกิเบนนหมอักลเลด้าเวลาแกลปูบ้าลบบาจะดอกาวไดาเนี่ยสาวดอตาปัโยกว่าสตาที่โจเหรอ อาเวดาก็ควบแพของคาสซกกตากะโตสกุตาเลือตาดูดูคปแยบอับปตอเนาะโกดะตาดููควแยบเลยตากระตุอตอบาซาตะนาเกตากระตุวตบลอนใหญ่เมตากระตุคูสู้ตนาเกบาตาจบพลาดเราแล้วมีเดียปูตาเวอีเน่จะเมตาดูดูควแว่าตาชาอ้อเกนที่นี่ก็มีนึกสมุดด้วยเปิเนะ นกืนกที่น้ก้อเ่ยเนี่ยแต่อดคอร์ปาดนะตาที่เด่นตาที่จะดีสอบาบ้านนาเปือโบนี่ร้อนเนี่ยแต่หุเซดีนี่บ้านแนล่มาตราตอนนั้นไม่าณจ้าเทศพบ่าไม่ไม่เก็บกว่าแคบเดียพบว่าไปไม่แต่อรรถตาอตเนี่ยเอาไว้กันเลยตดนีไม่เน้สุขเกาแกนยตาถูกตาตออาอาก็เลยโอเลแคบเดียก็ปวยโคานาปีนอเกเนใต้เทียก็ขวา อวเวดเนันเ่ยเมตา,า,าสิก,กว่าเราอุดเวิสก็เลยอว่าก่อจอดเตะตัดช่อชมืวคนรนนู้นเนาะตัดเสื้อมีดตมีการแสดงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับกาพูชาลดความตึงเครียดตามแนวชายแดนคือคืนชีวิตและความเป็นอยู่ปกติสู่ให้แก่ประชาชนทั้งสองประเทศอืมเท็คนัทพสี่เวดา้าเนาะ ปราคูเคลหาท่อเน่เมตตาละเกลมาลมมาคุยตับรีกูเสตพาดอเฮกดาเกตัมมุตาคูลปากกว่าที่บกบขีดูล่ะกะแลกฟีมากะแลกฉาระวะเอ่อดอเลกูคุรคัมปะตียะเดเลดาวะเอ่อดออะเกลเฮมาดาละกอจเตเดเอตอเวอะเวเนเทนัตะโปเตเวดะเคลหาท่ออะเกกต่อนเนหมอตเมตบัตเมลอินเตอร์เนชั่นแนลออฟเจสติออตัชเตบ่าเอนัตะโพนายเลทิคูวะ अब सिसर अको देना न अको जाने काबुजा का मुखा ना न बौद ने तपे तका जे ने ताकुबाकु फेजे थै ना तो पोते बेटा बदो में मावे ने मावे ने घी थाली ताले थै आता पेठी न फाखाय ते एदो मावे बा में ताथु खू हु डामटा दूले हुआ ब मुबादा लुसो दो को मलो को चोते पुलो ते तेठी दे तेठीठी दे तेदूली आलो ता सोता को मलो से मुदो सूप पे वे पे नागे से मुदो ता लोकी สมุดโตกโอเคว่ะดอกเวนาะเอาวนเมตาสัดที <handled kr ank ii> <quarto> ่เทงนักพงก็โตดอกเตาลุยที่ที่เนี่ยบ้ามตตาดูเลยยัดเตลเลยก็ควบแพทองางบ้านหาวิลล่าลอนหลานแหล่เนี่ยอาคมบ้านหาเว้ได้บ้าเมตตาดูเลยตาเช็คตัวตากระตุกตกวตาเดือดที่ก้อนเนี่ยนบักนก็จะอาก็เดือ Thailand North e a s ส c a m b o d i า นะบัสิญะเปอดิเนอาคอมมูนเนอเวชาออเวราเตเวราอูรกากะปาเดปือตาเกยละไขอูอาทอเวราตาปะกีกูเลกอจ้อเตอปูเดลอทองอาทอลกอจ้อเตปูไทนะตะปูปะยูเวตละลอตาเกยอเวอีเนกะเกทอตะขวยตายาละปือตะดูตะพือตะลูสุรุกุมอตะพือกะกูเนตาขวยตายารอกะเฮปสุรตะปอตะปราดกะมะฮาวอกุอินดิโมคราซีละกะเกทอเวมอกอนีดินีลอเนาะ อ่าก้อซาเนเตะบะด้านน่ะบ้าน่ะกะบ้าหีมูหิดาก้อปลุเลยน่ะตากะตู่น่ะตาดดุครบเป็ดโอ๋บะเน่หาท่อคุยเลยน่ะล้อนน่ะล่ะเฮ้ลอกะตาโซตากะมลธิพกะปัวสุปุทอดาสาดอนดุมาเท่ณัฐพพ4ไว้ดับเนาะอพุเซกซันเยติติถิเนน่ะกะบ้าออดอตาป่านลอซาลอตีลอเช่เนาะน่ะกะบ้าติญญาเนาะ โอดอกพระตดุตึผีละอแวกกุตาเขตใต้ยาละกะสู้ว่าตาเขตใต้ยาตะไหรละกระดุลบว่าว่าตาปวดตาปราณีปู้เวด้านนี่ละอ๋อเอาเวด้านนี่เมตาตดตูขบป่วยเมตดโอบาติอิซเปอร์เนี่ยกระดิเซควาละเนี่ยกระ,ะอพรมูดาผาดุละกอคู่ปะต่อเยดรีพอร์ตอะเราเนาะเยดเตยเอาละบาเมเตยอาทอดอกขุดิที่กระเตอที่นี่กอคู กจ้เตะก็โคละเมนายกอิงแพทองคานี่โอดอกอามูอาดาเลืกเบอเฟกตาบะกิกูตาพิชเมสิ่าเลืกก็เจ้าเต้เด็กคบุดียอากบ้ามาเวดาสู้กับด่าเลตาสูตอสารโลตาสูโลสารลโอดอกตาสาสานนโอดอตากุบากุเอเลกป่ยเดอกว่าให้กุยผ่าตาตับ้าขี้ใ้กุยผ่าหนอลาชัวกะตอเวนี่ดอ กบ้าป้าพลาท่ไว้ได้หลือที่พกพหน้าเนอยากเซหลออยู่เมกโคบ้าชาตนาเกะคลิปตะกันลืเลยกระตุกโตตาดอคงเซนี่มาหลอมมาคุยไวด้ที่พกพูอตันนเนี่ยคละคะชิขนนหรอเอาไว้ได้เมทงนัตโปกตากระตุกเนาะตาค็ไดให้กู้ไว้เจกระตุกไว้เจดอไปแอดอเล ริมุโดฮะทอปพ่อสุกมรเปิดตาบาอาคันเนเกลีคุณนายกแพราเถอนี่ไม่สิ้นงานละซะแล้วเนี่ยตะตุตุขุกเป๋ออุบานเปอร์ทิกบกอดสะไสบาเนี่ยจี้หลอกุยเลยนริมุดาล่อลาตะคุถ่อกับสารกะเวลาสอนที่ぞญีโมคราตีอ่ะซอม่อสุติเมตตากูฉุตาโสตะกับม่อละอานีเยลาจีมาล่อมากกูติบกบว่าแขวยาละแอดอคุถ่อมะตามะละแลเนี่ยตะแขวตะยาปุโอเลยบา อโคดานเนี่ยเมด้าเทงนัทโพออปเนอโคดูไงกะตโต้ทลารถไวเ่อยเลื่อเช่ยเชพิมือเคหลอดเดแพคลิปเสียเลยคลิปจะกกะตูตเลยก็ค <Judy. S 1> ูบแพททางกัตโตไว้เด้อคุนเซนนี่หรอเนาะโอ้ช่วงคลิแหลเทาไหลทอสุตามัเนี่ยพอเตอร์ไม่ิก้เฉลีปยด้อตายอยปากแกตาบึ้ง